สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ และสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะ บทเรียนที่ 5 ครับ รู้จักความหมายของไพ่ทาโร่นะ เป็นไพ่เซตดาบ ชุดดาบ บอกยังไง ไพ่ดาบคือพลังความคิดเหตุผลและการตัดสินใจ ความคิดสติปัญญาคำพูดหรือความจริง โอเค เราเห็นหนึ่งดาบขึ้นมา จิตใจเราเป็นยังไง จิตใจเหมือนแบบว่า พอเห็นปุ๊บ มันต้องรีบตัดสินใจ มันมีอะไรต้องคิด มันมีอะไรต้องทำหนึ่งดาบครับ คิดใหม่ ความคิดใหม่นะ พระเจ้า ได้ส่งความคิดมาให้เรา อยู่ๆก็นึกขึ้นได้ เป็นไหม อยู่ๆก็นึกขึ้นได้ การตัดสินใจที่ชัดเจนหนึ่งดาบครับ แรงบันดาลใจ แหมวันนี้มีไฟอยากจะลุกขึ้นมาจัดบ้านจังเลยหนึ่งดาบ สติปัญญาครับ จากที่เคย แหมแก้ปัญหาโจทย์นี้มาตั้งนานละ หนึ่งดาบอยู่ๆก็คิดได้ซะงั้นอยู่ๆก็แก้โจทย์ปัญหานี้ได้ หนึ่งดาบครับ เริ่มเห็นความจริง เอาละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันหนึ่งดาบขึ้นมาปุ๊บเราเริ่มมองเห็นแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องลงมือทำแล้ว ถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้ว ถึงเวลาต้องเช็คแล้วถึงเวลาต้องเคลียร์ ถึงเวลาที่ต้องสะสาง เวลาเหล่านี้มักมาถึงโดยที่เราเผลอเพลิน พอเราเผลอเพลินอยู่ไปอยู่ไป ถึงเวลาเราต้องเปลี่ยนที่นอนแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย ถึงเวลาที่เราต้องจัดการกับบางสิ่งบางอย่างแล้วนะ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบเนี่ย จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีการสะสมมาก่อน อยู่ๆหนึ่งดาบมันจะเกิดขึ้นมาไม่ได้ถ้ามันไม่มีการสะสมมาก่อนเช่น เราคิดโจทย์แบบนี้มาตั้งนานแล้วโอ้ยคิดมาตั้งนานแล้ว 5-6 วันแล้วอยู่ๆก็คิดได้ มันมีการสะสมความคิด ใช้ระยะเวลาในการประมวลผลอยู่ๆก็คิดขึ้นได้ซะงั้น ใช่ปะ ความอ้วน เราน้ำหนักเยอะแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลดน้ำหนักแล้ว เห็นไหมมันต้องสะสมมาก่อนนะมันถึงจะมีหนึ่งดาบใช่ไหมครับ กว่าจะมาเป็นภูเขาเนี่ย เห็นไหมครับ กว่าจะมาเป็นภูเขามันต้องใช้เวลา เรามาเห็นตอนไหนตอนอีกทีตอนที่มันเป็นภูเขาแล้ว มาเห็นอีกทีอ้าวมีภูเขาแล้วเหรอเนี่ยแต่ก่อนที่จะเป็นภูเขาเนี่ยเราไม่รู้ เราไม่ได้สังเกต เห็นไหมครับ ลุกลามบานปลาย ได้ไหมหนึ่งดาบ มันเริ่มที่จะแผ่ขยายลุกลามบานปลาย ถึงเวลาแล้วที่ต้องยับยั้งมัน อย่างนี้ได้ไหม นี่คือ ลักษณะของไพ่หนึ่งดาบที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ต้องคิดต้องทำต้องจัดการต้องแก้ไขปัญหา เราเริ่มมองเห็นความจริง แต่ความจริงปัญหาบางครั้งเราก็ไม่อยากแก้ไข สองดาบ เราไม่รู้เราจะจัดการยังไง ลังเลไปหมด ไม่รู้จะทำยังไงเราก็เลือกที่จะ เอา ไว้ก่อน ผัดวันประกันพรุ่งไว้ก่อนเอาไว้ทีหลัง มันยังไม่ด่วนมันก็ยังพอไปได้ ปล่อยปละละเลย มองไม่เห็นปัญหาซะงั้น สองดาบอย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันอยู่ของฉันดีๆแล้ว ฉันจะไม่จัดการกับปัญหานี้ฉันอยู่ของฉันฉันลอยตัวแล้ว ฉันจะไม่มองเห็นเอาดาบมาไขว้ด้วย คือไม่สนใจกับปัญหา ใช่ปะ แม้ว่าจะหนึ่งดาบเกิดขึ้นมายังไม่จัดการสองดาบโอ้ยฉันก็ไม่รู้จะจัดการยังไงฉันไม่เอาแล้วยาเลยยาเลย สองดาบไม่ยุ่งไม่เกี่ยว การไม่เอาเลย พอนึกออกไหม พอมันมีดาบขึ้นมาเยอะๆไม่เอาแล้วทิ้งเลย ใช่ปะ ทิ้งเลย ให้ยกตัวอย่างอะไรรู้ไหมให้ยกตัวอย่างเหมือนจานข้าว พอกินข้าวเสร็จปุ๊บเราวางทิ้งไว้ ถึงเวลาต้องล้างแต่เราไม่ล้าง เราปล่อยให้มันเป็นคราบเกิดกัง พอมันคราบมันมีมากๆเข้าเป็นสองดาบ ไม่เอาเกียรล้างทิ้งเลยซื้อใหม่ดีกว่า นะพอเห็นภาพไหมนักเรียน พอเราไม่เข้าไปจัดการเราปล่อยปละละเลยเราไม่เอา สองดาบเห็นไหมครับปกป้องตัวเอง ฉันไม่อยากไปยุ่งกับปัญหานี้ไม่อยากจัดการเห็นนะรู้นะ แต่ไม่อยากจัดการอะไรทั้งนั้น จะใช้ศัพท์สมัยใหม่จะใช้คำว่าบล็อกก็ได้นะ ไม่อยากยุ่งกับเธอละเธอปัญหาเยอะ ฉันบล็อกเลยพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่เข้าใจไม่สนใจแล้วฉันไม่สนใจฉันตัดหางปล่อยวัด เนี่ยครับข้อมูลเหล่านี้คือสองดาบ ไม่ยุ่งเลยอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันตัดเธอทิ้งแล้ว โอเคไหมเมื่อเราไม่ยุ่งไม่เข้าไม่เกี่ยวไม่สนใจไม่ตัดสินใจไม่ทำอะไรทั้งนั้นฉันลอยตัวแล้ว สภาวะสามดาบก็เกิดขึ้น ทิ้งไง จำเป็นต้องทิ้ง จัดการอะไรไม่ได้แล้ว สามดาบมันไม่สามารถที่จะ ไปจัดการอะไรได้เพราะมันปล่อยปละละเลยมานานแล้ว ปัญหาบางอย่างมันก็ไม่สามารถจัดการแก้ไขได้แล้วเพราะเราทิ้ง เราไม่จัดการเราปล่อยไป สุดท้ายแล้วสามดาบครับ เราก็ต้องยอมเสียมันไป ยอมเสียมันไปครับเราไม่ทำอะไรมันทั้งนั้นแล้ว เจ็บปวดไหมเจ็บปวด เจ็บปวดทั้งคำพูดเจ็บปวดทั้งการกระทำเจ็บปวดทั้งความคิดที่มันทิ่มแทงใจเรา แต่เราก็ต้องจำเป็นยอมรับสามดาบมันเกินเยียวยา มันเกินที่จะรักษาแล้ว ทำใจ สามดาบขึ้นมาครับ ทำใจนะมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการแล้วแหละ เพราะว่าดาบมันเยอะขึ้นมันเกิดเราไม่ได้ ไปจัดการอะไรกับมันถึงเวลาต้องทำใจ บางครั้งก็อยู่ในสภาวะที่มันยังทำอะไรไม่ได้ ในไพ่สามดาบเนี่ยเราเห็นเป็นเมฆฝนใช่ไหมครับ ถ้าในแง่คำพยากรณ์นะสามดาบขึ้นมาเนี่ย ควรหยุด ไม่ควรดำเนินต่อไปไม่ควรจะทำอะไรทั้งนั้นฝนตก ฝนตกอย่าออกจากบ้าน มันเปียก ฝนตกมันมีพายุ อยากจะเกิดอันตราย เห็นไหมครับมันมีอันตรายเข้ามา มันเกิดการชะล้าง มันเกิดการ ใช้อะไรใช้เกิดการปฏิรูปใหม่ แต่การปฏิรูปใหม่หรือชำระใหม่เนี่ยมันเป็นการเคลียร์ทั้งหมดเลยนะ ปรับหน้ากระดานใหม่เลย โอเค ยอมรับความจริงว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเราพร้อมที่จะทิ้งแล้ว มันไปต่อไม่ได้ เกิดสภาวะสี่ดาบ ขอพักรักษาใจก่อนนะ ขอพักรักษาตัวก่อนนะ ขอกลับไปคิดทบทวนก่อนนะ ถึงเวลาแล้วสภาวะเนี้ยเพราะว่าเรารู้ว่าปัญหามันมีเราไม่แก้ไข พอปัญหามีเราไม่แก้ไข มันก็ต้อง เจ็บปวดใจ กลับมารักษาใจให้เหมือนเดิม กลับมารักษาให้เหมือนเดิมบางสิ่งบางอย่างมันไปต่อไม่ได้ จะรั้งไว้ก็รั้งไม่ได้ คนมันจะไปก็คือต้องไปสุดท้ายเราก็ต้องกลับมา move on ของเราเองมาเยียวยารักษาใจของเราเอง นี่คือสี่ดาบ พักรักษาใจ ในขณะที่เราพักรักษาใจนั้นนะ ห้าดาบสภาวะที่ต้องดูแล อย่าให้มันไปซ้ำรอยเดิมนะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้เราอย่าไปยุ่งนะ เรามีประสบการณ์แล้วห้าดาบ เรามีประสบการณ์มาแล้วว่าถ้าเราทำแบบนี้นะ เราปล่อยปละละเลยเราเมินเฉยนะ เราก็จะ เป็นผู้แพ้ เราก็จะเป็นผู้เสียใจ ในเมื่อ มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ยอมรับผลในการกระทำนั้น นะ นี่คือห้าดาบ เกมนี้ เราไม่ควรจะยุ่งเราไม่ควรจะเล่น เราไม่ควรจะไปต่อ ไม่เหมาะที่จะเล่นในเกมนี้แล้ว พักแล้วไงสี่ดาบพักปุ๊บอย่าเพิ่งหาเรื่องมาใส่ตัวนะ อย่าเพิ่งหาเรื่องมาใส่ตัว ห้าดาบจริงๆแล้วเป็นลักษณะของการ ไม่ บางคนบางท่านอาจจะบอกว่าหยุดพักแล้ว พอหยุดพักแล้วเนี่ยสถานการณ์ห้าดาบ ต้องอธิบายอย่างนี้ คนที่ชนะคือคนที่รอเก่งที่สุด คนที่ชนะคือคนที่รอเก่งที่สุดห้าดาบคือรอก่อนครับรอจังหวะ คุณรู้แล้วนี่ว่าคุณ จะทำอย่างไรในขั้นตอนที่1ดาบ2ดาบ3ดาบ สุดท้ายคุณกลับมาซุ่มใหม่มารักษาซุ่มตัวใหม่แล้วก็คุณรู้จังหวะแล้วว่าคุณจะทำยังไง ใช่ป่ะ รอจังหวะ รอโอกาสในการจัดการ5ดาบนะ รอจังหวะ3ดาบจังหวะนี้ยังไม่ได้ ยังทำอะไรไม่ได้ เราไม่รู้จะทำยังไงจาก2ดาบเราไม่รู้จะทำยังไงเราก็ปล่อย เพราะมันทำอะไรไม่ได้เสร็จแล้วเรากลับมาคิดใหม่ครับ ปัญหาย่อมได้รับการแก้ไขแต่การแก้ไขในท้องเนี้ย มันต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข เมื่อเรามีระยะเวลาในการแก้ไขแล้ว สภาวะต่อไปคือ6ดาบครับ การจัดการกับปัญหาอย่างค่อยเป็นค่อยไป เราเรียนรู้แล้วว่าถ้าเรามีปัญหาเกิดสิ่งที่เราต้องทำแล้วเราไม่ทำ เราจะเสียมันไปทีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องจัดการใช้ระยะเวลาในการจัดการแล้วก็ ทำให้มันเต็มที่6ดาบครับ6ดาบ ระมัดระวัง ค่อยๆจัดการ ทำทีละเล็กทีละน้อยทำช้าๆเห็นไหมครับ ในเมื่อ5ดาบ5ดาบบอกว่าอะไร รอก่อน รอจังหวะก่อน ในขณะที่รอจังหวะนั้น พอมีโอกาสจัดการเราก็ค่อยๆจัดการอย่างมีสติ เห็นไหมครับ6ดาบพายเรือจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปด้วยความระมัดระวังช้าๆมันถึงเวลาที่เราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะแต่มันอาจจะทำได้ไม่รวดเร็วทันใจนัก เพราะว่าดาบมันมาเยอะแล้วมันสะสมมาเยอะ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป6ดาบ แต่บางคนบางท่านไม่ชอบ ชอบทางลัด อยากให้มันเสร็จเร็วๆอยากให้มันสำเร็จเร็วๆ ทำทุกวิถีทางใช้กลเม็ดทุกอย่าง เพื่อให้มันสำเร็จเร็วๆมันมีทางไหมมันมีช่องทางไหม เราอยากจัดการกับปัญหาเนี่ย อยากจะจบให้มันไวๆแต่มันจบไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีทางลัดหรือเล่นไม่ซื่อเล่นนอกกฎ เล่นนอกเกมเล่นนอกระเบียบ ประมาณนี้ ใช่ปะ บางครั้ง การแก้ปัญหาเราก็ไม่ได้มีความจริงใจในการจัดการกับปัญหา เราก็หลบเลี่ยง หลบหลีกหลบเลี่ยง เอาตัวรอด ใช้ทุกวิถีทางกลเม็ดอุบายเพื่อเอาตัวเองรอด หมกเม็ดกับปัญหา เห็นไหมสภาวะอย่างนี้ไม่ค่อยโอเคเลยเนาะ ใช่ป่ะ เพราะไพ่ดาบมันเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาไง ตั้งแต่1ดาบ2ดาบ3ดาบ ทำไม่ไหวก็พัก พักแล้วลุกขึ้นมาทำใหม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่การในการจัดการกับปัญหาในครั้งนี้มันก็ต้องใช้ วิธีการ อาจจะเป็นวิธีการที่ไม่เหมือนเดิม แต่เราจำเป็นต้องทำ8ดาบครับบางครั้งเราก็ถูกจำกัด ถูกพันธนาการ หรือบางครั้งเราไม่รู้จะจัดการกับปัญหานั้นอย่างไร เราได้แต่นิ่งเฉยท่ามกลางปัญหา8ดาบจริงๆปัญหามันมีทางออกมันมีทางแก้ไขแต่บางครั้ง เราอะ เมินเฉยหรือเพิกเฉย หรือ ไม่อยากจะจัดการอะไรเลย กลัวไปหมด เห็นไหมครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วสืบเนื่องมาจาก2ดาบนะ เราไม่อยากมันมีปัญหาตั้งแต่แรกมันมีอะไรต้องทำแต่เรา ไม่อยากทำ ไม่อยากทำ เครียดครับ9ดาบเห็นไหมครับสุดท้ายเราก็เครียดเราก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไง เราไม่รู้จะหาทางออกยังไงดีจะจัดการยังไงดีเครียด9ดาบ ความกังวลใจ สุดท้ายแล้ว อยากจะจบปัญหา ไพ่ใบนี้คือ การกระจัดปัญหาของคุณนั้นกำลังเริ่มมองเห็นแสงสว่าง เริ่มมีความเป็นไปได้แต่มันต้องใช้ระยะเวลาไงครับในการจัดการปัญหาเนี่ยตั้งแต่4ดาบเรากลับมาคิดทบทวนก่อน4ดาบเสร็จปุ๊บมา5ดาบ นักเรียนนักศึกษาครับเห็นไหมครับ เราคิดก่อนนะเราจะจัดการยังไงดีนะ5ดาบ รอจังหวะนะจะแก้ต้องรอจังหวะ พอได้จังหวะแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แก้อย่างมีชั้นเชิงมีกลยุทธ์มีอุบายจัดการกับปัญหา มันก็ต้องใช้หลายๆวิธีใช่ไหมครับ ทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้ใช่ไหมครับ ทุกปัญหาแต่เราอย่าจมอยู่กับปัญหานั้น คิดวางแผนครับ แต่เราอย่าคิดมากอย่าคิดไปเองนะทุกปัญหามันมีทางออกปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราแต่เรานั่นแหละไปอยู่กับปัญหานั้น ทุกปัญหา มันมีวิธีการแก้ไข และสุดท้ายครับ มันต้องใช้ระยะเวลาครับการเดินทางของดาบมาถึงใบที่10 10ดาบคือ ค่อยๆจัดการใช่ไหมเรามองเห็นแสงสว่าง ฟ้ากำลังจะสว่าง ปัญหามันได้ลำดับมาสุดท้ายแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องอุทิศตัว จริงๆจังๆกับ จัดการปัญหา เห็นไหมครับ แต่มันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งเพราะมันต้อง10ดาบนะเราไม่ได้จัดการตั้งแต่แรกเราไม่ได้จัดการตั้งแต่1ดาบแต่เราไปจัดการตอน10ดาบแล้วเพราะฉะนั้น มันย่อมใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะ ในส่วนของไพ่บุคคลครับมหาดเล็กดาบ เห็นไหมครับ ไพ่บุคคลเนี่ย สอนเราดีมาก เมื่อมีดาบขึ้นมาพระเจ้าได้ประทาน โอกาสจังหวะ ความคิด เราก็ไขว่คว้าถึงเวลาเราต้องเรียนรู้ปัญหาแล้ว เราหยิบดาบขึ้นมา มหาเล็กดาบครับเราเรียนรู้ปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น แทนที่เราจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจไม่กล้าจัดการ เราหยิบดาบขึ้นมาเลยครับว่าเฮ้ยปัญหานี้ฉันจัดการได้นะแต่ขอดูก่อนว่าเราจะจัดการยังไง เมื่อเราเรียนรู้แล้วอัศวินดาบครับ จัดการเลย ทำทันที จัดการกับปัญหานั้นทันที และการจัดการกับปัญหานั้น เราก็ต้องมีชั้นเชิง มีกลอุบายมีการวางแผน นะ เมื่อเราจัดการอย่างมีชั้นเชิงมีอุบายการวางแผนแล้วก็ตรงไปตรงมาครับ ชัดเจน เราต้องแสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้น ไพ่ดาบ อุปสรรคปัญหาแนวคิดความคิดถึงเวลาที่เราต้องทำคือต้องทำ ถ้าเรายิ่งปล่อยไว้ มันก็อาจจะไม่เป็นผลดีสำหรับเราเลยก็ได้ และนี่คือไพ่ดาบ ส่วนใหญ่ผมจะเล่าในเรื่องของการขจัดปัญหานะ ในเรื่องของ การแก้ไข มันเป็นจริงๆเนี่ยไพ่ทั้ง14ใบเนี่ย มันก็วนเวียนอยู่ในชีวิตเรานี่แหละ ใช่ป่ะแต่เราไม่ได้มองว่าเราโอ้ชีวิตเราจะย่ำแย่เพราะไพ่ใบนี้ใบนั้นใบนั้น แต่จริงๆอ่ะ มันอยู่ที่เรามอง อย่างสองดาบ เนี่ย มีปัญหาแต่เราไม่จัดการแก้ไขเราบล็อกก็ใช่ มันก็ถูกต้อง เราไม่รู้จะไปทำยังไงเราก็ปิดกั้นเราก็บล็อกไปเลยเจอคนมา อะไรเนี่ยมาข้อความส่งมาพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่เอาไม่อยากคุยด้วยบล็อกเลย เห็นไหมครับมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมันก็เป็นการ ปกป้อง ใช่ปะ ปกป้อง เห็นไหมครับเราก็ใช้คำว่าปกป้องก็ได้ ทุกไพ่ทุกใบมันมีข้อดีข้อเสีย เราไม่จำเป็นต้องไป ตื่นตระหนก อย่างสามดาบอะ สามดาบเกิดขึ้นมาถามว่าเขาจะรักไหมเขายังไม่รักเราตอนนี้หรอก แต่ไม่ใช่ว่าโอกาสอนาคตเขาจะไม่รักเรา แต่ตอนนี้เขายังไม่รักเราเพราะว่าเขายังไม่เห็นโอกาสหรือเขายังไม่ได้เห็นในความสามารถของเรา เขายังไม่ได้คุยกับเราเลยแล้วเขาจะรักเราได้ยังไง ใช่ปะเพราะฉะนั้นสามดาบจังหวะนี้ยังไม่ใช่คุณก็ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเขารักเรา คุณก็ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเรามีดีตรงไหนเขาถึงจะรักเรา ไม่ใช่ขึ้นสามดาบมาถูกปฏิเสธ เพราะว่าบางทีบางอย่างมันอยู่ในช่วงของฝนตก บรรยากาศฝนตกมันก็ไม่จังหวะที่เขาจะเดินออกมาเจอคุณใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นทำไมล่ะ เราก็รอสิ รอในระหว่างที่รอเราก็คิดด้วยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เขาชอบเรา อย่างเงี้ย ใช่ป่ะทุกอย่างมันมีนัยยะมันมีอะไรแฝงอยู่ในไพ่ แต่อยู่ที่ว่าเรานั้นจะเลือกมองไพ่แต่ละใบนั้นเป็นอย่างไร สำหรับเซตไพ่ดาบผมขอจบไว้เท่านี้นะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในคาบเรียนอื่นๆต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ